ใครจะเข้ามาในชีวิตคุณในเร็วๆนี้เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะทุกๆคน ใครจะเข้ามาในชีวิตคุณเร็วๆนี้เรามาดูกันนะเป็นพลังงานโดยรวมนะทุกคน ใครจะเข้ามาในชีวิตคุณเร็วๆนี้ เป็นพลังงานโดยรวมนะทุกๆคน ใครจะเข้ามาในชีวิตคุณเร็วๆนี้เรามาดูกันนะ ใครจะเข้ามาในชีวิตคุณ เร็วๆนี้ ห้าใบนะทุกคน ธาตุดินประสบการณ์ก่อนนะทุกคนคนคนนี้อายุน้อยกว่าคุณนะ คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเร็วๆนี้นะคนนี้อายุน้อยกว่าคุณนะธาตุดินประสบการณ์มังกรนะทุกคน คนคนนี้เป็นคนทางไกลนะทุกคนเป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนเก่งมีคนมีอีโก้อีกต่างหากนะทุกคน คุณสองคนอายุต่างกันนะ เขาจะมามอบความ สำคัญให้กับคุณนะทุกคน คนคนนี้เขามีความรู้สึกดีกับคุณนะ คนคนนี้ก็เคยมีความผิดหวังเขามีความเขาเคยมีความเสียใจมาก่อนนะทุกคน คนคนนี้ที่จะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้นะ เป็นคนที่เคยเสียใจมาก่อนผิดหวังมาก่อนนะสามดาบเมถุนตุลกุมนะทุกโลกทุกคน เขาเคยเสียใจก็เคยผิดหวังนะคนคนนี้ คนคนนี้เป็นคนจิตใจดีนะทุกคน เป็นสายเปลด้วยนะทุกคนคนนี้ เป็นคนจิตใจดีนะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้คนนะ หกเหรียญ เรามา ขยายไพ่กันนะ คนคนนี้เป็นคนทางไกลนะทุกคน เขาจะมามอบความรักให้กับคุณนะทุกคน อัศวินถ้วย คนทางไกลคนนี้ที่จะเข้ามาหาคุณ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณในเร็วๆนี้นะเป็นคนทางไกลนะทุกคน เขาจะมามอบความรักให้กับคุณนะคนคนนี้เป็นคนสายเปลนะทุกคนคนคนนี้ หกเหรียญ ถึงแม้บางครั้งเขาเคยมีความขัดแย้งบางสิ่งบางอย่างมาก่อนนะ แต่เขาก็จะเดินเข้ามาหาคุณนะทุกคนคนคนนี้ คนนี้เป็นคนทางไกลจริงๆนะทุกคนคุณสองคนอายุต่างกันนะ เขาคนอายุน้อยกว่าคุณนะทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะเข้ามาหาในชีวิตคุณนะทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมานะ เขาจะมีการเดินทางมาหาคุณนะทุกคน นายออฟครับ มรกตพิจิตมิน กรกฎพิจิตมินนะทุกคนธาตุน้ำ